สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแมนครับ ที่โชว์รูม Ford New Era รามอินทรา ตอนนี้ครับแมนอยู่กับ Ford Next Gen Ranger XLT ครับ เจ้า XLT เนี่ยมีข่าวแว่วๆมาในช่วงแรกนะครับ ว่ามันจะไม่ถูกนำออกมาวางจำหน่าย แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วครับ ทาง Ford ก็ส่ง F XLT ครับลงมาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับลูกค้านะครับ คลิปนี้แมนจะทำการรีวิวเจ้า XLT ครับ ว่ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ มันมีอะไรเปลี่ยนไป สิบ นาทีนี้คุณจะสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยครับ โอเคครับ ตามแมนมาดูเลยครับสำหรับ XLT ครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้นะครับ ราคาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นราวๆ สามหมื่น บาททั้ง สอง รุ่นนะครับ รุ่นเกียร์ธรรมดาครับ ราคาปรับไปที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนเกียร์ออโต้ปรับเพิ่มขึ้นมาที่ เก้าแสนนะครับ สี่หมื่น เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ขอโทษนะครับ อ่า นี่ครับ อย่างแรกที่มันเปลี่ยนไปคุณผู้ชม เครื่องยนต์จาก สองจุดสอง ลิตรครับ เปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์ สอง ลิตรเทอร์โบนะครับ แรงม้าจากโรงงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เพิ่ม สามหมื่น บาท เครื่องยนต์เพิ่มขึ้นมา สิบ ม้า ได้เครื่อง สอง ลิตรเทอร์โบนะครับ ในการต่อภาษี ในการจดทะเบียน save เงินคุณไปได้แน่นอน แล้วก็เครื่องยนต์เล็กลงนะครับ แน่นอนว่าอัตราการสิ้นเปลืองมันลดลงอย่างแน่นอน โอเค หนึ่งจุดแล้วนะ มาด้านหน้าครับ ด้านหน้า ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นตัวไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกยังคงเป็นหลอดไส้นะ อ่ากระจังหน้ายังเป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับสำหรับ XLT แล้วก็รุ่นเดิม XLT ไม่มีไฟ Daytime Running Light รุ่นนี้มีมาให้นะครับสำหรับ Next Gen โอเค ถัดมาเพิ่มมา สามหมื่น กล้องมองหลังมีแล้วนะครับ กล้องมองหลังมีแล้ว แล้วก็ฝาท้ายรูปทรงดูโอเคขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่มีสติกเกอร์แล้วเป็นตัวปั๊มแทนนะ เป็นตัวปั๊มอักษร Ranger แทนนะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมาอยู่ตรงนี้นะครับ มีตัวรองมือเปิดมาให้ด้วย ไฟเบรกดวงที่สามมาอยู่ที่ฝากระบะท้ายไม่ได้อยู่ตรงนู้นแล้วเนาะ แล้วก็ตัวกระบะท้ายเนี่ยเพิ่มจุดที่เราจะติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเช่น roll bar มาให้นะครับ ไม่ต้องเจาะกระบะแล้ว อ่า ไม่ต้องเจาะกระบะแล้วนะครับ สามหมื่น อะไรต่างไปอีก นี่ push start นะ เป็น push start นะครับ อันเดิมเป็นกุญแจสตาร์ท แล้วก็นี่หน้าตาของกุญแจ นี่นะครับ เป็น smart keyless แล้วนะครับ เพียงแค่คุณถือกุญแจอยู่ คุณเปิดประตูรถได้เลย ไม่ต้องกดปลดล็อกนะ อ่า นี่ผมกดล็อกสองที นี่คือล็อกรถนะครับ ผมถือกุญแจนะ เปิดได้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัว ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นี่ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์เป็น Full Digital นะ ไม่มีเข็มไมล์แล้วนะครับ เป็น Full Digital แบบนี้เลย อ่า นี่คือ สามหมื่น บาทที่เพิ่มขึ้นมา พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทำงานด้วยระบบมอเตอร์เหมือนเดิม นี่ Cruise Control มีเหมือนเดิม อ่า อันนี้เราไม่พูดถึงเนาะ ตัวนี้ก็เป็นควบคุมระบบ Entertainment เหมือนเดิม อันนี้เราไม่พูดถึง นี่ครับ หน้าจอได้หน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วสำหรับราคาที่เพิ่มมา XLT นะครับ อ่า แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์หก speed นะครับ เป็นเกียร์หก speed คุณผู้ชม ขับเคลื่อนสองล้อ แต่ว่ามันมีโหมดการขับขี่มาให้ด้วยคุณผู้ชม นี่มันเลือกได้สี่โหมดด้วยกันนี่ คือ คือถ้าเรากดเลือกโหมดนี้มันจะขึ้นตรงนี้หน้าจอ นี่ นี่ถนนลื่น ปกติ ประหยัดนะครับ แล้วก็ลากจูงลากพ่วงเนาะ อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากจากเดิมนะ เอาละอะไรได้เพิ่มมาอีกนี่ wireless charger ชาร์จมือถือโดยที่ไม่ต้องเสียบสาย โอ้ แล้วก็นี่ แอร์ แอร์เป็นแอร์อิสระซ้ายขวานะ แอร์เป็นแอร์อิสระซ้ายขวา เลือกได้นะครับ คนอยู่ฝั่งซ้ายก็ปรับเลย คนคนขับก็ปรับเลยไม่เกี่ยวกันนะครับ แยกกัน แล้วก็คันนี้มีแอร์หลังให้ด้วย นี่ มีแอร์หลังให้ด้วยนะ ที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็นอกเหนือจากนี้ครับ XLT คันนี้กระบะราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน สำหรับตัวเกียร์ออโต้นะ แล้วก็ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน สำหรับตัวเกียร์ธรรมดา ถุงลมถุงลมนิรภัยนะคุณผู้ชม ให้มาทั้งหมด หก ลูกด้วยกันนะครับ ถุงลมนิรภัยนี่มันจะอยู่คู่หน้าแล้วก็ตรงเสา A ตรงกลางตรงนี้นะ ทั้งหมด หก ลูก อ่า แล้วคุณผู้ชมดูห้องโดยสาร มันก็คือกว้างขวางเหมือนเดิมตามสไตล์ XLT นะครับ ข้างในดูหรูหรากว่าเดิม อ่า โอเค ในเรื่องของความสวยงามเนี่ย มันอาจจะ บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบนะ แต่อันนี้เราจะพูดถึงว่าไอ้สามหมื่นที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันได้อะไรอีกบ้างนะครับ โอเค โอเคครับ ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมสำหรับ XLT ตัวนี้ที่มันได้เพิ่มมานี่ ตัวเชื่อมต่อ ยู เอส บี ที่กระจกมองหลังเมื่อก่อนไม่มีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Ford Pass Connect นะ Ford Pass Connect ก็คือจะสามารถเชื่อมต่อรถคันนี้ของคุณนะกับโทรศัพท์มือถือของคุณได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเช็คตำแหน่งตัวรถ สามารถสตาร์ทรถได้จากระยะไกลนะครับ หรือว่าจะเช็ค สภาวะต่างๆของตัวรถน้ำมันระดับน้ำมันเครื่องหรือความสมบูรณ์ความพร้อมของลมยางหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถสามารถตรวจเช็คได้นะอ่านี่ครับคร่าวๆสำหรับราคาที่มันปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ XLT ตัวใหม่เพิ่มมา สามหมื่น สิ่งที่ได้ นะครับมากขึ้นกว่าเดิม ในส่วนที่ มันหายไปก็อย่างที่เราพอจะทราบกันนะครับอย่างเช่นว่าพวกโช้คฝากระโปรงหรืออะไรพวกเนี้ย ทุกท่านลองเอาไปตัดสินใจแล้วเอาไปชั่งน้ำหนักดูนะครับสำหรับราคาที่มันปรับเพิ่มแล้วฟังก์ชันหรืออุปกรณ์ต่างๆที่มันได้เพิ่มเข้ามาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แมนด้วยสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับหรือว่าสามารถคอมเมนต์ติชมหรือว่าทิ้งช่องทางการติดต่อกลับไว้ให้แมนได้เลยนะครับยังไงแมนจะทำการติดต่อกลับไปอย่างแน่นอนนะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แมนด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ